โกศล ถ้าชุดใบเขาออกมาได้สักสองชุด ลักษณะนี้ ก็ออกแดดได้เลยฮะไม่ต้องกลัวว่าใบจะไหม้ อันนี้เอาสู้แดดทั้งวันเลย แดดเช้าเพราะกระถางนี้อยู่ด้านทิศตะวันออก ของ เรือนเพาะชำ แบบนี้ก็ออกได้ ผมเอาออกลุยเอาออกเลย อย่างนี้ก็ออกเลย เพราะยังมีหลายท่านที่ยังไม่รู้ก็ ทักมาถามว่านะ แล้วโกศลอย่างเงี้ยมันออกได้ไหมเพราะว่าคนก็เล่นต้นไม้ที่รัก ปลูกหรือปลูกขายปลูกสวยงามก็ทักทายมาคุยกัน ก็เห็นดูแลตรงนี้อยู่ ก็เลยบอกไปว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปลงให้ดู ก็ออกได้เนี่ยออกลักษณะนี้เลย ชุดใบใหญ่ๆนี้ก็ออกได้ คือยังมองว่าอ่อนนะแต่ใบโกศลนะเขาจะสู้แสงได้ดี ยิ่งโดนแสงเช้าๆคือเป็นแดดเย็นนะเขาจะสะสมพลังงานสะสม เพื่อให้เฉดสีเขาได้กัดสีดี ถ้าอยู่ในร่มอ่ะก็จะอ่อนแอถ้าเอาอยู่อีกสัก สองชุดใบอ่ะ มันโดนแดดก็มันก็ดีอ่ะแต่โดยประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ ผมก็เอาเลยก็คือ เอาออกมาเลยอ่ะ นี่เพาะไว้ตัดแต่งมาแล้วก็มา เข้าเรือนเพาะชำก็เพาะขยาย ก็จะได้กลีบใบลักษณะนี้ จากแขนงกิ่งเล็กอ่ะ เพราะว่า บางท่านก็ไม่กล้าเอาออกกันเนาะ ก็สู้แดดได้อยู่นะ สู้ได้อยู่ ยิ่งอย่างนี้ยิ่งสบายเนี่ย เข้าสีแล้วเขากัดสีแล้ว ชุดที่กัดสีดีๆอย่างเงี้ย รีบเอาออกเลยเนี่ย อันนี้ก็ รักไก่ ส่วนปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ แต่จะมี ผมจะปน ยูเรียลิตรหนึ่ง หรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก คือขี้วัวอะไรใส่ไปหน่อย ให้ตัวเอ็นมันขยับนิดนึง ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะเนาะส่วนตัว ของน้าเองก็ใช้สูตรเนี้ย ในส่วนของน้ำก็จะ ถ้าไซส์ขนาดนี้ การให้น้ำก็เว้น2 วัน ในวัสดุนี้จะมี ขุยมะพร้าวละเอียดที่แช่น้ำไว้2 คืนแล้วเอามาทำ ผสมกับปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนผสมกันไม่มีสูตรอะไรที่ว่า ลึกลับอะไรมากก็บอกอย่างเงี้ย จากตัดแต่งมาเนี่ย จากจะตัดแต่งมา ก็มาเพาะไม่ได้ใช้น้ำยาเลี้ยงราก ก็มาแช่น้ำไว้สัก20 นาทีก็ มาเพาะลงเลยเอามาเสียบในกระถางแล้วเอาไว้ในเรือนเพาะชำ25 วันหรือเดือนก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะออกมาแบบไหน อันนี้ก็สังเกตเอาตามอาการ ที่ดูต้นไม้อยู่ในสังเกตตามอาการว่า เขาควรเอาออกไหมหรือควรเอาไว้ ก็ในส่วนลักษณะเนี้ย ถ้ามันเป็นใบแบบนี้นะแน่นคอเงี้ย เนี่ย แสดงว่าระบบรากเดินไม่ดี ไม่ต้องถอนมาดูหรอกระบบรากเดินไม่ดีเนี่ย ที่จะเจอมานะ ระบบรากเดินไม่ดีเราก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาซะ จะเป็นการดีฝ่า จะเป็นการดีกว่า เพราะว่า โกศลน่ะเลี้ยงง่าย แต่บางคนก็โอ้ เลี้ยงง่ายไม่ต้องอะไรมาก ก็ใช่ฮะแต่ ที่ ทำได้ประสบการณ์กับตัวเองก็เราก็มีเคล็ดลับอะไรเราก็ต้อง แก้ไขแล้วก็ดูมัน ต้นไม้อะใครก็ดูแลได้เนาะแต่ใส่ใจในรายละเอียด ก็ สูตรใครสูตรมัน สำหรับน้าเองก็ เป็นคนที่รักต้นไม้อยู่แล้วก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นงั้นก็ต้องหามูลเหตุ พอหาเหตุได้เรารู้ต้นเรื่องเราก็แก้ได้ ถ้าเราไม่หามูลเหตุ เราไปเจอปัญหามันก็ แก้ไม่ได้อะแก้ลำบาก ถามว่าทำไมต้องขนาดนี้ขนาดนี้เพราะว่าที่ดูแลอยู่เนี่ยมันเป็น โรงแรมมีระดับเราก็ต้องต้นไม้ก็ต้องมีระดับ เราก็ต้องใส่รายละเอียดใส่ใจให้เขาหน่อยว่างั้นเถอะ ถ้าใส่ใจดีมันก็ได้ของดีเนาะ มันไม่ใส่ใจก็มันก็ไม่ได้ของดี จริงๆแล้วตอยใหญ่อย่างเงี้ยก็ไม่อยากใส่แต่เสียดาย ก็เลยเอามาวางมานั่นแต่เขาก็ตอบสนองดีอยู่นะเนี่ยจริงต้นแก่เงี้ยมันก็ไม่ควรเอามาทำหรอกแต่ ก็เห็นว่าเราเคยทำได้กับบางกิ่งบางต้นเนาะก็เสียดายเนี่ยก็ระบบรากก็โอเคอยู่ ก็เลยเอามา เลี้ยงไปเป็นเพื่อน ต้นแก่จริงๆก็ไม่ออกหรอกรากเราก็วัดดวงเอาดีกว่าทิ้ง ในกระถางอะเนาะทิ้งวางๆเนี่ย ระบบรากก็ยังเนี่ย แต่คงไม่รอดหรอกอันเนี้ย ก็จะเสียบไว้อย่างนี้ก่อน คือต้นไม้อะ เพาะไปเพาะมาเพาะไปเพาะมาขยายไปขยายมามันหมดอายุของมันเองคือมันหมดอะเหมือนตัดกิ่งนี้ แล้วก็ไปแตกใหม่ตัดกิ่งนี้แตกใหม่มันก็หมดทักว่านะหมดมันคือหมดของมันเอง ก็ ท้ายคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่ ติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อรับ การแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆก็ จะหาคลิปที่เป็น วิชาองค์ความรู้มาแบ่งปันมา คือมาให้ บางท่านบางคนก็ยังไม่รู้เนาะ รักต้นไม้ก็ คอยกดติดตาม ของน้าแล้วกันนะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลย